เอาละค่ะทุกคนค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ ทางด้านหมอบีออกมาเปิดใจกลางรายการโหนกระแส ว่าทำทุกอย่างด้วยเจตนาบริสุทธิ์ค่ะ แต่มีหลายอย่างที่ยังไม่เข้าใจในข้อกฎหมาย ยืนยันว่าตนเองนะคะ รักและก็ศรัทธาหลวงพ่อเหมือนเดิม รายการโหนกระแสวันนี้นะคะ ก็ได้นำเสนอเรื่องราวของหมอบีค่ะทูตสื่อวิญญาณที่ต่อเนื่องมายาวนานตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับประเด็นในความโปร่งใสของการทำโครงการบริจาคมอบเงินให้กับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนั่นเองค่ะ ซึ่งทางด้านหมอบีเองนะคะก็ได้ชี้แจงว่าตนค่ะได้รู้จักกับหลวงพ่อเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ซึ่งมีญาติพาไปทำบุญ และช่วงแรกๆค่ะที่ได้พบได้พูดคุยกับหลวงพ่อเนี่ยก็ได้ทราบจากปากหลวงพ่อนะคะว่า ท่านมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายเลยที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่น ตนค่ะก็ได้ริเริ่มการทำกิจกรรมอาสาร่วมกับหลวงพ่อมากมาย ทั้งเป็นเรื่องของการไล่แจกอาหารแล้วก็ช่วยเหลือคนตามจุดต่างๆ ทางด้านหมอบีเองนะคะ ก็ยังยืนยันว่าตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันมันไม่ใช่การทำบุญกับวัดแต่มันเป็นการหาเงินเพื่อถวายให้กับหลวงพ่อ แล้วท่านเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเอาไปช่วยใคร มันก็เป็นส่วนของท่าน นอกจากนี้นะคะ ทางด้านหมอบีเองก็ยังบอกว่าที่อยากออกมาชี้แจงวันนี้ก็คืออยากพิสูจน์ให้เห็นว่าเงินที่เราได้ถวายไปมันถูกต้องตรงหมด และไม่เคยเอาไปใช้ส่วนตัวแม้แต่สลึงเดียวนะคะ ถ้าตนเนี่ยอยากจะรวยก็แค่ทำวัตถุมงคลเอามาให้คนบูชาจะไม่ดีกว่าหรอ เพราะสิ่งที่ตนทำหลวงพ่อทำทุกคนเห็นเป็นที่ประจักษ์ถ้าไม่เห็นไม่มีไม่ชัด มันก็คงแปลก แต่สิ่งที่เราทำทุกคนเนี่ยได้เห็น เราจึงมั่นใจในสิ่งที่เราได้ทำลงไป เมื่อถามว่าทำไมถึงเลือกเก็บเป็นเงินสดนะคะ หมอบีก็บอกว่าไม่ชอบเก็บเงินในธนาคาร มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ตนเองเนี่ยคิดแบบนี้นะคะ เมื่อถามว่าได้แจ้งรายรับรายจ่ายให้กับสรรพากรไหมตนก็ยืนยันว่าได้แจ้งตามปกติเสมอมาและสามารถตรวจสอบได้